สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ First Season Max Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟเอ่ออ่า MC-DevilZ นะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ อ่าแนว MineZ นะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ อ่าสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ เซิร์ฟมีระบบ พี วี พี สร้างกิลด์ MineZ ปืน ตีบอส Texture Pack นะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็มา อ่านี้ก็ฮิวนะครับ เป็นฮิวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะบอกว่า อันนี้ Texture Pack ไม่ติดให้ทำยังไงนะครับ อ่า อันนี้ก็ เอ่อการหน้าแอดมินนะครับ อ่า แล้วก็เข้าเซิร์ฟครั้งแรกออกเข้าใหม่ด้วยนะครับ กันของหายนะครับ อ่า เติมเงิน เติมกับแอดมินแฮกหนึ่งสองสามเท่านั้นนะครับ อ่า ยู อาร์ แอล สำหรับเติมเงินนะ เป็นเว็บเติมเงินนะครับ เติมเงินเติมกันกับแอปแอดมินแฮกอ๋อ อันนี้ซ้ำนะครับ อ่า อันนี้ก็ไปที่ spawn ขวานะครับ รอสามวินะครับ อ่า สักครู่จะจะแพ็กอันนี้บอกไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ไป warp quest warp shop อันนี้ก็ซ่อมของชิ้นละยี่สิบหรือเปล่า หรือว่าซ่อมทั้งตัวเลยก็ไม่แน่ใจ อันนี้ warp บอส อันนี้ warp ไปยิงกันนะ เล่นนะครับ อ่า เราไป quest กันนะครับ quest นะครับ อ่า quest นะไปดูอันนี้ quest นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ เพราะไม่มีคนนะดราก้อนบอลแซดนะครับ โหมาแลก อ่า diamond ก็มาแลกเป็นปีกนะครับ เหล็กก็มาแลกเป็นปีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีกหรือเปล่าครับ เห็นว่าต้นกัญชานะครับ อันนี้ก็ต้นกัญชา อ๋อ มาแลกเป็นปืนนะครับแม่ โอ้โห มีแอปเปิลทอง ระเบิดกัญชา ระเบิดกัญชาก็มานะ เอ็ก เอ็ม ห้าร้อย damage สี่สิบห้านะครับ โอ้ธนู ธนูกูดนะครับ โอ้โห enchant ทั้งหมด สามสิบห้านะครับ แล้วก็ได้ อ่า ลูกธนูนะครับดราก้อนบอลแซดไป ต้นกัญชาแลกชุด แล้วบวกยานะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นชุดเกราะ แป๊บนึงนะครับ สังเกตนะครับ มันจะบวกหัวใจด้วยนะครับ อ่า ดูจากด้านล่างนะครับ จะบวกหัวใจนะครับ เจ็ดนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็ bandage ดี เอ็ก นะครับ อ่า ผมว่าน่าจะเถื่อนแน่นอน <laughs> โอ้โห ไอร้อนกัญชา ต้นกัญชาก็ อ๋อ iron กัญชา เกาะกัญชา โอ้โห damage นี่บวกสิบห้า เอ้ย ไม่ใช่ หัวใจนี่บวกสิบห้าเลยนะ ป๊าด ดาบกัญชา ดาบกัญชา นักฆ่าสายเมา เอ ดับเบิลยู พี อซิมอม <laughs> ปงปืนจะเอาไว้ทำไมเนี่ยฮะ โอ้โห อ่า อันนี้ก็ทำปืนก็เป็น อันนี้เอาซอมบี้ต้นกัญชามาแลกเป็นเนื้อเอนชา แล้วก็มาแลกเป็น จี ซี จี ซี มาแลกเป็นอุปกรณ์ทำปืน จี ซี มาแลกเป็นใบทำปืน อุปกรณ์ทำปืน อุปกรณ์ทำปืนนะครับ อ่า แลก quest ปืนนะครับ อ่า แล้วก็ใบทำปืนมาแลกเป็นกล่องหนังสือนะครับ อ่า แล้วก็แลกนะครับ ตามเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็เอาสี่อันนี้นะครับ มาแลกเป็น เอ็ม สี่ร้อย damage หกสิบห้า นะครับ อ่า อันนี้ก็มาแลกเป็น หกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็ อี เอ็กซ์ นะครับ damage สิบเก้า นะครับ อ่า เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ปีกนะครับ แลกเป็นปีก เห็นเขาบอกว่าปีกบวกนะครับ หินอัพปีก ปีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็มาแลกเป็นปีกขั้นหนึ่ง อันนี้ก็ปีกขั้นสองครับ เป็นต้นกัญชา ปีกขั้นสามเป็นต้นกัญชาเต็มที่นะครับ อันนี้ตั้งเองครับ อู้ยังไม่เต็มที่นะครับ อันนี้ปีกขั้นสี่กัญชาสับแล้วนะครับ โอ้โห พอครับ พอครับ มีกี่ขั้นเนี่ย อ่า ฟักทองนะครับ อ่า ฟักทองน่าจะตามกล่องนะครับ ไม่แน่ใจ เอฟ เอ็น Scar Edit เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็มาแลกเป็น Scar นะครับ ตามรูปนะครับ เอฟ เอ็น Scar Clear View เอ ดับเบิลยู พี Dragon Law นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ Voice Sword นะครับ มาแลกดาบ อัพไปเรื่อยๆนะครับ ตาม อ่า อันนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อ่า กล่องบริจาคของ อู้บานเลย อืม อ่า ต่อไป อ่า จะซื้อติดต่อแอดมิน อ๋อ เป็นกล่องนะครับ กล่องใหญ่ ห้าพัน บาท ห้าพัน เลยเหรอเนี่ย กล่องเล็ก สองพันห้าร้อย เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ อืม คือกล่องใหญ่ ห้าพัน บาท คือเงินสดหรือเงินในเกมผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ยังไม่ได้ถามอะไรเลย ข้อมูลอะไรเลยนะครับ และยังไม่ได้ลองเล่นเพราะคนมาน้อยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวาร์ป พี บี No Drop ตายไม่ตก Airport บอส ตายของไม่ตกบอสนะ อืม อันนี้ก็วาร์ปตามด่านต่างๆนะครับ พอล็อกกี้ฟอร์ด อะไรต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปช็อปออนไลน์ ใช่ มีช็อปออนไลน์ กำลังแก้บั๊ก อ๋อ ช็อปมันบั๊กอยู่นะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะ อ่า อันนี้อะไรเนี่ย ประยุทธ์จันทร์โอชา โอ้โห ประยุทธ์จันทร์โอชาก็มา เซตเก้าสิบ เกาะเลือด อ่า คืออะไร อันนี้คือแก้ปืนบั๊กเหรอครับ อืม อ๋อ ไว้โชว์นะครับ ไว้โชว์ เซตร้อยห้าสิบ อ่า นะครับ เซตร้อยห้าสิบก็จะได้อย่างนี้ครับ อ่า นะครับ อ่า เซตสามร้อยนะครับ โอ้ เซตห้าร้อย อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ขอดูเซตสามร้อยก่อน โอ้ แค่นี้ damage สามร้อยห้าสิบ อันนู้นมันล่อไปห้าร้อยแล้ว ร้อยห้าสิบ damage ห้าสิบ อ่า นะครับ เรา อ่า อันนี้อะไร ไม่ทราบนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น อ่า ห้าสิบ ทู เท่ากับ ห้า จี ซี หนึ่ง จี ซี เท่ากับ สิบ ทู โอเค ปืน จี ซี นะครับ อ่า อันนี้ครับก็มาแลกเป็นปืนนะครับ อ่า อ่า มูลการเทพทู จี ซี ก็ประมาณสัก เอ่อ ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มาแลกเป็นมูล การเทพทูของ เป็นปืนของเซตห้าร้อยทูได้นะครับ แค่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่า อันนี้ก็ หนึ่ง จี ซี มาแล้ว อักชาร์ก อักปลาฉลาม ยี่สิบบาทก็ เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็รอ damage หก อ่า อ่า ปีกนะครับ อุ้ย เย็ดแค่ บวกหัวใจด้วย เถื่อน เถื่อน เถื่อนจริงๆ เถื่อนจริงๆ อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า เอ เอฟ เค แน่นอนนะครับ โดด เอ เอฟ เค นะครับ อันนี้ส่วนของ spawn นะครับ อ่า สวยนะครับ มีปืนด้วย สวยนะครับ สวย สวย ชมเลยสวย ปืนสวย อ่ะ ตกแต่งตามโซนต่างๆสวยครับ อ่า อันนี้อะไรครับ เราอยากฟรีปืนฟรี ฮันนี่แบทเจอร์กดปุ๊บมาได้แล้ว อันนี้ อ่า นะครับ อ่า เงินห้าร้อยบาทฟรีทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ รับฟรี ฟรีกัน วี เอส เอส โอเค เดี๋ยวผมเอาลงหมดนี่เลยนะครับ ฟรี item อุ้ย อะไรเนี่ย อีกหนึ่งนาทีก็ได้ อันนี้อะไรฟรี เปิดมาปุ๊บได้แม็ก อ่า นะครับ อ่า แล้วเราปืนนี่ อ๋อ สองทุกๆ ได้ทุกๆสองนาทีนะ ปืนพวกนี้ แต่อันนี้ต้องรอหนึ่งชั่วโมงนะ อ่า ของนี่ก็ โอ้โห damage สาม damage สิบห้า เออ ใช้อะไรอะ อันนึงทำไมฮันนี่ damage ไม่เท่า ไม่เท่ากันครับ อันนี้ damage สี่ อันนี้ damage สาม ไม่เข้าใจครับ กระสุนก็ใช้แบบเดียวกันนะครับ อ่า อันนี้ damage สี่ ผมงงเลย จังหวะนี้ครับ warp ต่างๆนะ ไป warp เออ อ่า warp warp ไหนดีครับ ไอพอร์ตเหรอ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ไป no drop ดีกว่า warp บอสนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ต้องใช้ดาบฟันอย่างเดียวนะครับ กลับ spawn ก่อนนะ spawn spawn ดีกว่า อ่า <laughs> แล้วก็ต้องมารออีกทีหนึ่งครับ ก็ไม่เข้าใจ สาม สอง หนึ่ง ไป อ่า นะครับ อ่า ออกมาข้างนอกนะครับที่บันได นี่ อ่า ไป warp ต่อเลยครับ ไป warp ต่อเลยครับ อ่า เอาลง airport ดีกว่า มี พี บี no drop ตายหรอไม่ตก เฮ้ย เกาะ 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 เฮ้ยน้ำยาหายตัว เฮ้ย ไม่หายตัว เยียนมากครับ เซิร์ฟนี้ อ่า นะครับ ปืน เบาๆหมดเลย อ่า ได้เก้าดอลลาร์ Mac เอ ดับเบิลยู นะ อ่า มาได้ เอ็ม ไอ แล้ว เอ็ม ไอ ผมชอบนะครับใน WarZ รู้สึกทำไมมันไม่ ไม่ซอมบี้รู้ได้ไง อ๋อ รู้ธรรมดาแล้ว ไม่มีคนเลยนะ ไม่มีคนเลย อืม กลับ spawn เร็วมาก อ่า ไป spawn เดี๋ยวเช็ค money ครับ มีเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมจะลองเล่นนะครับ ลองเล่นนะครับ ลองเล่นไปคร่าวๆนะครับ ว่าของมันหายากหรือง่ายนะครับ มันของเฟ้อหรือไม่นะครับ อ่านะครับ เนื้อ เฮ้ย ทำไมกลับไม่ได้ ไป spawn อ่า ดี เอ็กซ์ เมดคิดอะไรนี่ โอ้โห ยังไม่ได้เลย ของหายากแต่เกาะโคตรเถื่อน ของพวกนั้นก็คงจะหายากนะครับ ของ quest นะครับ น่าจะหายากนะครับ เอาไปเคลียร์วิวดีกว่า อืม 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 มันมันมัน ปืนก็กระสุนยังตรงเลยฮะ ปึ๊บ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  สะใจดีครับ มัน อืมอืมอืมเฮ้ย มีลูกศรเยอะ ยิงโดนทุกเม็ดครับ อุ้ยแหลกครับ โอ้โห แต่ลูกสุนนะจังหวะนี้ จะโดนซอมบี้ตบตายไหมเนี่ย อ่า โอ้โห ซอมบี้เยอะมากเลย อือหือ อื้อหือซอมบี้เยอะมากครับ อือหือ โอ้โห เยอะมากไม่ไหวนะ กระสุนยังเหลืออยู่นะครับ แหมซอมบี้น่าจะไปแลกของได้นะครับ ปึ๊บ กดยิงซูมนะครับ ยิงหัวนัดเดียวตายนะครับ เท่ากับซอมบี้กับคนน่าจะเอ่อเลือดน่าจะเท่ากันนะครับ มีใคร มา ตอนนี้หายตัวเลยนะครับ เกรียนมากนะครับ อ่า หายไปปกติละ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ กลับ spawn ดีกว่าครับนะครับ อ่า ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็ เอ่อ สี่คนนะครับ น้อยมากเลยครับ เพราะเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ เฮ้ย รอนานมากเลยนะเนี่ย มันชอบ bug นะครับ ผมว่า เออถ้าแบบพิมพ์ spawn ปุ๊บกลับมาตรงนี้เลยก็ดีอยู่นะนะครับ แต่ที่เขาทำอย่างนั้นเพื่อให้อ่านนะครับว่า เออ ตรงนี้เป็น spawn นะ จะได้อ่านป้ายอื่นๆด้วย อะไรประมาณนี้ อ่า ต่อไป warp zone นะครับ ไปฮอ ฮอคืออะไร วิธีมีคนครับ มีคนครับ ผมว่าตายแน่เลยครับ ผม lag ผม lag นะครับ มีคนอยู่ในแถวนั้นนะ ผมมองไกลไม่ได้นะครับ อ่า ในนี้มีกล่องหรือไม่นะครับ กดเรียกคน ฮอเหาไอ้พวกไก่มาหมาเออ กดเรียกไก่ <laughs> อ่านะครับตอนนี้ก็เรียกคนมานะครับ รอคนเกิดนะครับ ยืด ยืดหอคอยทหารคลิก โอ้โห แล้วก็ได้ซิก โอ้ เฮ้ย ทำไม เอ็ม ไอ นี้มัน damage ห้า แล้วทำไม damage สี่ โอ้ได้ซิก damage ห้า โอ้ซีแม็กด้วย เออนะอืมเซิร์ฟน่าจะ lag นะครับ เซิร์ฟน่าจะ lag นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อ่า สวัสดีครับ